สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขับรถจาก ซุ้มประตูเมืองมหาสารคาม100 ล้านไป ห้างสรรพสินค้า เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มประตูเมืองมหาสารคามนะครับ ก็อยู่ตรงไฟแดงเลยนะครับ ก็ไฟเขียวแล้วนะครับ ก็ขับรถไปนะครับ ขวามือนี้ก็เป็นคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นสำนักงานกรมบังคับคดีจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เป็นสถานีผลิตน้ำประปาให้ชาวสารคามใช้นะครับ ขวามือฝั่งนู้นก็เป็นโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับนี่ครับ ซ้ายมือนี่ครับ ห้างสรรพสินค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดใน จังหวัดมหาสารคามนะครับ เจ้าของก็เป็นนายแพทย์นะครับ เป็นสสด้วยนะครับ เมื่อปีที่แล้วมหาสารคามน้ำท่วมหนักนะครับ รอบๆห้างเสริมไทยนี่ท่วมกันหมดนะครับ แต่ห้างเสริมไทยนี่ไม่ท่วมเลยนะครับ มีการจัดการบริหารน้ำอย่างดีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขับรถไปหาที่จอดรถ ด้านหลังห้างเสริมไทยนะครับ ห้างเสริมไทยก็รองรับที่จอดรถกว่า 2,000 คันเลยนะครับ เป็นอาคาร 2 ชั้นนะครับ ยังไม่นับรวมชั้นใต้ดินอีก 1 ชั้นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นที่จอดรถ จอดรถยนต์ได้ จอดรถเครื่องก็ได้ตรงนี้ ที่จอดรถยนต์เยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเข้ามาแล้วจะไม่มีที่จอด เมื่อหลายปีก่อนเครือเซ็นทรัลก็มีแผนที่จะเปิดโรบินสันในจังหวัดมหาสารคามนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยครับ นี่ขวามือนี่ก็เป็นที่จอดรถชั้นใต้ดินนะครับ ซ้ายมือนี้ก็จอดได้เยอะเลยนะครับ ก็เลือกเอาครับ อยากเข้าประตูไหนก็จอดใกล้ๆประตูนั้นครับ ตรงนี้ก็จอดรถเครื่องได้ ขวามือนี้ข้างในก็เข้าไปจอดได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ